ความมีขึ้นแห่งภพ นัยยะที่หนึ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวอยู่ว่า ภพ ภพ ดังนี้ ภพย่อมมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรเล่าพระเจ้าข้า อานนท์ ถ้ากรรมมีกามธาตุเป็นวิบากจักไม่ได้มีแล้วไซ กามภพจะพึงปรากฏได้แลหรือ หามิได้พระเจ้าข้า อานนท์ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นเนื้อนา วิญญาณเป็นเมล็ดพืช ตัณหาเป็นยางของพืช วิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นทราม การบังเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ ถ้ากรรมมีรูปธาตุเป็นวิบากจักไม่ได้มีแล้วไซ รูปภพจะพึงปรากฏได้แลหรือ หามิได้พระเจ้าข้า อานนท์ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นเนื้อนา วิญญาณเป็นเมล็ดพืช ตัณหาเป็นยางของพืช วิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นกลาง การบังเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ ถ้ากรรมมีอรูปธาตุเป็นวิบากจักไม่ได้มีแล้วไซ อรูปภพจะพึงปรากฏได้แลหรือ หามิได้พระเจ้าข้า อานนท์ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นเนื้อนา วิญญาณเป็นเมล็ดพืช ตัณหาเป็นยางของพืช วิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นประณีต การบังเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ ภพย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล